เอ้ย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  เอ้ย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  โอ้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 เอ๊ะเฮ้ ฮะ
เอาอีกแล้วเหรอ อะไรวะ ข้างแบบนี้นะ เอาตรงๆนะ พูดตามภาษาเมื่อปีก่อนคือเป็นเพื่อนกัน ไป ไม่ได้ผัวหรอก
อะไรเนี่ย
ขนาดผมมีความรู้สึกดีๆต่อคุณนะผมพยายามฟังคุณคางเมื่อกี้ ปกตินี่ มันจะปึงปังนะไป คนบ้าอะไร
ได้
โอ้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 
เป็นยังไง รู้สึกยังไง
มัน
มัน
เอาเอาตรงนะ
ครับ
ไล่สดป่ะนี่ เอาตรงเด้อ
มันเป็นจังไหน
ภาษาชาวบ้านเด้อภาษาชาวบ้านสิบแปดบวก
อ่ะอ่ะ
หำบ่แข็ง